สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหากนี่เป็นครั้งแรกที่คุณเข้ามาเยี่ยมชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดทุกข่าวสารและวิดีโอเกี่ยวกับกองทัพไทย รวมถึงการอัปเดตล่าสุดในด้านความมั่นคงและความเคลื่อนไหวทางทหารรอบโลก วันนี้เรามีข่าวที่ต้องบอกว่า ไม่ธรรมดาและชวนให้ตั้งคำถามอย่างยิ่ง เพราะมันคือเรื่องของเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในประเทศจีน เมื่อมีรายงานว่าเกิดการยิงสกัดวัตถุจากนอกโลกใช่ครับ วัตถุจากอวกาศหรือที่หลายคนระบุว่าเป็นอุกกาบาตโดยระบบป้องกันภัยทางอากาศของจีนเหนือมณฑล Shandong เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียล แต่ยังกลายเป็นที่สนใจของวงการทหารและนักวิทยาศาสตร์ไปทั่วโลกก่อนอื่น เรามาลองทบทวนกันสักนิดว่าเกิดอะไรขึ้น มีการรายงานว่ามีวัตถุสว่างผิดปกติพุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศใกล้พื้นที่มณฑล Shandong ซึ่งเป็นภูมิภาคชายฝั่งที่สำคัญต่อจีน วัตถุนี้ถูกตรวจจับได้ทั้งจากพลเรือนและหน่วยงานทหารภาพถ่ายและคลิปวิดีโอที่หลุดออกมาเผยให้เห็นเส้นแสงพุ่งลงจากท้องฟ้า ตามด้วยการระเบิดกลางอากาศพร้อมแสงวาบที่รุนแรงจุดที่น่าสนใจคือหลายฝ่ายระบุว่ามันไม่ใช่การระเบิดเองตามธรรมชาติ แต่มีลักษณะคล้ายการถูกยิงสกัดเมื่อพูดถึงการยิงสกัดหลายคนคงนึกถึงระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ที่จีนมีอยู่ เช่น HQ-9 HQ-22 หรือแม้กระทั่ง HQ-19 ที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับขีปนาวุธพิสัยไกลหรือเป้าหมายระดับนอกชั้นบรรยากาศ หากเป็นจริงนี่จะเป็นครั้งแรกที่โลกได้เห็นกรณีการใช้ระบบลักษณะนี้กับอุกกาบาตแทนที่จะเป็นขีปนาวุธ ซึ่งถือว่าน่าทึ่งและน่าตั้งคำถามไปพร้อมๆกัน HQ-9 นั้นถือเป็นระบบหลักที่จีนภาคภูมิใจมาก ถูกเปรียบเทียบกับ S-300 และ S-400 ของรัสเซียมันสามารถตรวจจับและสกัดเป้าหมายได้หลายประเภทตั้งแต่เครื่องบินรบสู่ขีปนาวุธร่อนและแม้กระทั่งขีปนาวุธพิสัยกลางด้วยเรดาร์ที่ทรงพลังและระบบนำวิถีแบบ2ระยะ ขีปนาวุธของ HQ-9 มีพิสัยทำการได้ราว 200 กิโลเมตร และความสูงดักสกัดเกิน 30 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการเข้าปะทะกับวัตถุที่พุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศระดับสูงในอีกด้าน HQ-22 คือระบบที่มีราคาถูกกว่า แต่ประสิทธิภาพสูงเช่นกันถูกใช้งานเพื่อป้องกันพื้นที่ขนาดใหญ่ ขีปนาวุธของมันสามารถยิงเป้าหมายที่บินได้สูงและเร็ว แม้อาจไม่ซับซ้อนเท่า HQ-9 แต่มีข้อได้เปรียบด้านจำนวนและการใช้งานในสถานการณ์จริง ระบบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่อาจถูกใช้และสุดท้าย HQ-19 ระบบที่จีนพัฒนาขึ้น เพื่อป้องกันภัยคุกคามจากขีปนาวุธข้ามทวีป คล้ายกับระบบบียอนของสหรัฐข้อได้เปรียบคือความสามารถในการสกัดเป้าหมายที่ระดับใกล้อวกาศ และใช้เทคนิคทิศทีเคียวคือชนธงตรงให้แตกสลายไม่ใช่ระเบิดแตกสะเก็ดแบบเดิมหากวัตถุที่พุ่งลงมามีความเร็วสูงเกินไป หรือ Q-19 จึงอาจเป็นผู้ต้องสงสัยตัวจริงในการปฏิบัติการครั้งนี้เรดาร์ก็มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการตรวจจับและติดตามวัตถุประเภทนี้ จีนมีเครือข่ายเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้าหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ที่ใช้ในระบบป้องกันภัยทางอากาศ หรือเรดาร์เตือนภัยขีปนาวุธขนาดใหญ่ที่ตั้งประจำการตามพื้นที่ยุทธศาสตร์ ความสามารถในการตรวจจับวัตถุที่มีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วหลายกิโลเมตรต่อวินาทีไม่ใช่เรื่องง่าย แต่จีนก็ลงทุนในเทคโนโลยีนี้อย่างต่อเนื่องทีนี้มาวิเคราะห์ในแง่ของความเป็นไปได้บางคนมองว่านี่คืออุกกาบาตธรรมชาติที่เผาไหม้และระเบิดกลางอากาศพอดี ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบ่อยพอสมควรเพียงแต่ครั้งนี้อาจบังเอิญใกล้พื้นที่ที่มีความสำคัญทางทหาร และถูกขยายความโดยผู้พบเห็นอีกกลุ่มหนึ่งกลับเชื่อว่ามีการยิงสกัดจริงเพื่อป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นต่อพื้นที่เมืองใหญ่หรือฐานทัพทางชายฝั่ง และจีนอาจเลือกที่จะไม่ประกาศอย่างเปิดเผยด้วยเหตุผลทางความมั่นคงหากเราสมมติว่าเป็นการยิงสกัดจริง การทดสอบหรือการปฏิบัติการครั้งนี้สะท้อนหลายสิ่งประการแรกมันแสดงให้เห็นว่าจีนมีความมั่นใจในระบบป้องกันภัยทางอากาศของตน ไม่เพียงใช้รับมือภัยจากมนุษย์ แต่ยังสามารถจัดการกับภัยจากธรรมชาติได้ด้วยประการที่ 2 มันอาจเป็นสัญญาณบอกโลกว่าจีนกำลังพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันภัยในระดับ PlanetaryDefense คล้ายกับที่ NASA หรือ ESA กำลังทำกันอยู่ในมุมของการออกแบบ และประสิทธิภาพขีปนาวุธอย่าง HQ-9 และ HQ-19 ใช้การนำวิถีแบบผสมผสาน เริ่มจากคำสั่งจากเรดาร์ภาคพื้นดินแล้วเปลี่ยนเป็นเรดาร์นำวิถีในตัวที่ความแม่นยำสูง ความเร็วปลายทางของมันสามารถแตะได้หลายมัคซึ่งทำให้มีโอกาสเข้าปะทะเป้าหมายที่ความเร็วระดับอุกกาบาตแม้จะไม่สมบูรณ์แบบแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้นอกจากนี้จุดขายที่สำคัญคือระบบสื่อสารและศูนย์ควบคุมการยิง วงเล็บเปิด C2 วงเล็บปิดของจีนที่พัฒนาขึ้นมา เพื่อรองรับสถานการณ์หลายรูปแบบระบบนี้สามารถเชื่อมโยงข้อมูลจากเรดาร์หลายตัว ดาวเทียมตรวจการและหน่วยยิงจำนวนมากเข้าด้วยกันทำให้เกิดภาพรวมการรบแบบเครือข่ายวงเล็บเปิด Network Centric Warfare วงเล็บปิดซึ่งเป็นหัวใจของการสกัดเป้าหมายที่ซับซ้อนคำถามที่ตามมาคือถ้าเกิดเหตุการณ์คล้ายกันขึ้นในอนาคต จีนจะสามารถทำซ้ำได้หรือไม่ การสกัดอุกกาบาตไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันและต้องอาศัยทั้งโชค ความพร้อมและเทคโนโลยีระดับสูงแต่เหตุการณ์ Shandong ครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นความจริงหรือเพียงความเข้าใจผิด ก็ได้สร้างกรณีศึกษาให้ทั่วโลกได้ถกเถียงและย้ำเตือนว่าประเทศต่างๆกำลังยกระดับขีดความสามารถของตนเองอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ชมทั่วไป เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกับภาพยนตร์ไซไฟที่กลายมาเป็นความจริงการที่ระบบอาวุธถูกนำมาใช้กับภัยธรรมชาติสะท้อนให้เห็นว่าเส้นแบ่งระหว่าง ความมั่นคงทางทหารและความมั่นคงของมนุษยชาติอาจใกล้ชิดกันมากกว่าที่คิดสุดท้ายไม่ว่าเรื่องจริงจะเป็นอย่างไร เหตุการณ์ที่ Shandong ได้ทำให้ทั่วโลกหันมาสนใจศักยภาพของจีนอีกครั้งทั้งในมิติการป้องกันภัยจากขีปนาวุธและภัยจากนอกโลก และอาจเป็นเพียงก้าวแรกของสิ่งที่เราจะได้เห็นบ่อยขึ้นในอนาคตแล้ว คุณล่ะคิดเห็นอย่างไร คุณเชื่อว่าจีนยิงสกัดอุกกาบาตได้จริง หรือคิดว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่บังเอิญเท่านั้น ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างผมอยากรู้ว่าทุกคนมองประเด็นนี้อย่างไร และถ้าอยากติดตามข่าวสารแบบนี้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนนอนของคุณได้ฟังด้วย